กราบสวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อแฟนๆหมอลำเสียงอีสานทุกท่านพี่น้อง คลิปนี้เจ๊ดวงสิมาอัปเดตเนาะพี่น้องในส่วนของข่าวร้ายในส่วนของทาง คุณแม่เย็นจักจั่นดาวไพรพี่น้อง ล่าสุดวันนี้แม่เย็นได้เสียชีวิตลงอย่างสงบในวัยห้าสิบหกปี
เดต เสียงอีสานเพิ่นก็ได้ออกมา
ปิดตำนานสาวจันทร์ศรีอมยิ้มปิดตำนานดาวร้าย
โพสต์เนาะ ล่าสุดเพิ่นก็ได้โพสต์ว่าปิดตำนานดาวร้าย
เสียงอีสานพี่น้อง เรียกได้ว่า
อีสานสาว
ทางแฟนๆ
จัน
เอฟซีของเสียงอีสานเพิ่นกะได้ช็อก
จักจั่นดาวไพร ด้วยวัยห้าสิบปี
กับข่าวไปตามๆกันพี่น้อง ก็คือในส่วนของทางแม่เย็นจักจั่นดาวไพรเนาะ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็มีอาการวูบเบิดสติ เนื่องจากโรคประจำตัวของเพิ่นกำเริบพี่น้อง จนต้องส่งเข้ารักษาที่โรงพยาบาลกะทันหัน หลายคนเพิ่นก็ต่างส่งกำลังใจแล้วก็ภาวนาให้กับทางแม่เย็นตื่นขึ้นมาร้องเพลงต่อพี่น้อง แต่ว่ากะบ่เป็นผล ถือได้ว่าอาการกะทรงโตแล้วก็ทรุดลงตามลำดับพี่น้อง ทางคุณหมอและพยาบาลทุกท่านกะช่วยกันยื้อสุดชีวิต แต่ว่ากะยังบ่เป็นผลพี่น้อง จนในที่สุดทำให้แม่เย็นจักจั่นดาวไพรได้จากทาง เอฟ ซี ไป ในวันที่ สิบสี่ มกราก็คือวันนี้พี่น้อง ทาง เสียงอีสานเพิ่นก็ได้แจ้งข่าวร้ายให้กับทางแฟนๆหมอลำเสียงอีสานได้ทราบกันเนาะ ของการจากไปของทางแม่เย็นพี่น้อง ทางคุณแม่นกน้อย แล้วก็ทางคุณเอจักรพัฒน์แล้วก็ทาง ลูกหลานหมอลำคณะเสียงอีสานเพิ่นก็ได้แสดงความเสียใจด้วยรักและอาลัยยิ่งกับทางแม่เย็นนะพี่น้อง ในส่วนของทางช่องเจ๊ดวงก็ขอแสดงความเสียใจกับการจากไปของแม่เย็นจักจั่นดาวไพรก็ขอให้ทางแม่เย็นเดินทางสู่สัมปายภพที่ดี เด้อแม่เย็นเอ้ย นั่นล่ะพี่น้อง ข่าวจากไปของทางคุณแม่เย็นก็ถือว่าได้เสียบุคลากรสำคัญ เสียบุคคลสำคัญของวงการหมอลำท่านหนึ่งที่เก่งที่มีความสามารถไปเลยล่ะพี่น้อง นั่นล่ะพี่น้องเจ๊ดวงเลยได้เอาข่าวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังในส่วนของวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้ามีข่าวมาอัปเดตเพิ่มเติมเจ๊ดวงเสี่ยวมาอัปเดตสู่พี่น้องฟังใหม่เด้อ คลิปนี้ขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องเจ๊ดวงไว้ในเด้อ สวัสดีจ้า